เฮ้ยอ๋อ ฉากตายใน week ที่3โอ้โห ฉากตายใน week 3เราโดนเข็มฉีดยาแล้วเราก็ชักกระตุกฮะ เพราะว่ามันฤทธิ์ของยาเหรอเราก็กลายเป็นเหมือนไอ้นั่นไปด้วยเหรอเชี่ยโอ้โห แม่งอย่างน่ากลัวงั้นก็แสดงว่า week 1 week 2มันต่างกันอะดิ โอ้ย โอ้ย นายอยู่ตรงนี้ไม่ได้เอ้า อะไรวะเนี่ยโอเคฮะจัดสวัสดีฮะวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' เช่นเคยนะจริงๆวันนี้กะว่าจะมาต่อใน mod ของดีว่ากับแบมบี้นะฮะแต่ว่าผมบังเอิญไปเจอ mod หนึ่งเข้าซึ่งเป็น mod ที่ ไม่รู้สิ แค่ผมเห็นภาพปกผมก็รู้สึกว่าสนใจแล้วคุณดูดิ เชี่ย แค่เห็นภาพผมก็รู้สึกว่าเชี่ยมันต้องเป็น mod ที่ดีแน่เลยอ่ะคุณดูดิ ดู เฮ้ย เป็นอีก mod หนึ่งที่เพิ่งออกมาได้ประมาณ2วันนะฮะเป็น mod ที่มีชื่อว่า Wednesday in Friday อ่ะเอาเป็นว่ากูให้พี่กูแปลแล้วกันนะ นอกใจ what <laughs> ความไม่ซื่อสัตย์มันน่าจะประมาณนี้มากกว่าไหม ถ้าดูจากปกเกมเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นการนอกใจหรือว่า ไม่รู้ดิ สองคนนี้เขานอกใจอ๋อ สองคนนี้เขานอกใจกันหรือ เป็นแฟนกันบ่ อันนี้คือ boyfriend เหรอไม่น่าใช่เนาะหรือว่าใช่ปะเนี่ย มันนอกใจกัน What the hell ว้าวมาอ่านเรื่องตรงนี้สิ เข้ามาร่วมดูความเศร้าของการผจญภัยของมิกกี้เมาส์สิฮะ <laughs> เขาเนี่ยได้ทำการเสพยาฮะโอ้โห drug เลยเหรอ เราจะเห็นว่าแฟนของเขาเนี่ยได้มีอะไรกับผู้ชายคนอื่น ไม่ใช่ประมาณว่าไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่นแล้วกัน ไม่มีอะไรเชื่อเลยว่าเนี่ยกูทำไมแปลเดือดจังวะ boyfriend เนี่ยพยายามสุดความสามารถนะที่จะมีชีวิตโอ้โหสุดท้าย keep his life เหรอเพื่อที่จะให้เขามีชีวิตต่อไปมาดูกันซิว่าเขาเนี่ยสามารถสู้ได้ยังไง What the hell แต่ว่า มันไม่เปิดเผยอะไรมาเลยเนาะที่เราเห็นตรงนี้อ่ะมันไม่รู้เลยว่ามันจะเป็น mod แนวไหนฮะอาจจะเป็นสไตล์ภาพแบบนี้ก็ได้ที่มันไม่หลอนก็ได้อะไรประมาณนี้ไงโอเคแล้วเข้าไปดูดีกว่า ว้าย เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้กำลังงงอยู่ว่าทำไมกดข้ามไม่ได้ อ๋อมันเป็นบังคับดูเหรอ โอ้อีกแล้ววะได้แบบนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> Enter to begin ฮะ วะ โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่า โอ้โห เข็มมาเลย เนื้อเรื่องบอกว่าเล่นยาจริงนะแต่อันนี้มันถึงขั้นแบบเล่นยาเข็มเลยเหรอเป็นเข็มเลยเหรอ อันนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดสำหรับการเล่นยานะฮะก็อย่าไป เลียนแบบกันนะ ว่าคงไม่มีใครอยากเลียนแบบหรอกถ้ามันเป็นจะน่ากลัวขนาดนี้นะ อู้ fuck boy <laughs> fuck โอเค เราดูกันดีกว่ามีทั้งหมดหนึ่งวีแล้วก็3เพลงด้วยกันนะฮะโอเคไป นั่นมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเหรอเมื่อกี้นี่เป็นแบบ ฟังแล้วเป็นแบบคำบรรยายของบีฮะแล้วเหมือนว่าอาจจะเป็นแบบบทพูดของตัวละครเมื่อกี้ด้วยนะ อันนี้จอบั๊กปะเนี่ย ดูไปก่อนแล้วกัน ไม่จอบั๊กแหละเพราะมันไม่เต็มจออย่างนี้มันโอ้โห เหมือนว่าตอนบิ๊กกี้เนาะ Wednesday Infinity ไม่ใช่ดิ Infinity
On a beautiful Wednesday morning, Mickey saw how his beloved Minnie was talking to a tall and graceful mouse.
โอ้ มันก็แค่เป็นวัน Wednesday วันหนึ่งที่ดีๆโอ้
That quickly made her fall into his charms.
What หนูตัวหนึ่งไปเจอกับอีกหนูตัวหนึ่ง
And of course, his arms. Not even bothering that Mickey was there staring. Everything.
โอ้ใช้ยานะคราวนี้
Alone and afraid,
อ๋อนี่ไงแล้วก็มาเดินคุ้มคริส
waiting for his death, he found something
แล้วก็มาเจอ boyfriend โอ้นี่เหรอ boy โอ้ย boyfriend เป็น
that maybe can help.
อะไรเวอร์ชันนี้ดูดีว่ะ อาจจะแค่คุยเรื่องกันก็ได้บิกกี้มันคิดมากอ่ะ เออ ไม่ถามโอเคจอบักฮะไป มา ของจริงและคราวนี้ โอ้โห อุ้ย โอ้โหแอนิเมชันทำมาดูดีนะเนี่ยแต่ว่าเพลงสั้นไปนิดหนึ่งนะเพลง1 นาทีเอง ต้องรอดูฮะเพลงต่อไป เปิดมากูก็พลาดเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเมื่อกี้นี่เดี๋ยวนะมองไม่ทันว่ะ ดีไซน์ boyfriend โคตรชอบเลยโคตรดูดีเลย ดูดิมุมกล้องหรือว่าฉากอะไรนี่แบบโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อ๋อโอ้ย ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรโอ้โหกูหายคันจมูกเลยชิบหายโอ้จมูกกูโล่งเลยกูหายคันจมูกเลย อุ้ยไอคอนมันเปลี่ยนไปแล้วฮะ โอ้โหโอ้โหไม่โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้นี่ ไม่มีอะไรดิ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหหน้ามันเบลอยังวะเนี่ย นะ <laughs> เดี๋ยวนะ
3, 2, 1,
เพื่อน เผลอมาเพลง 2-3 นาทีเลยคราวนี้ คุยกันดีๆก่อนไหม เป็นอะไร แฟนนอกใจใช่ไหม ได้เดี๋ยวพาไปหาแฟนใหม่นะใจเย็นนะ ก็แค่แฟนคนเดียวผู้หญิงคนเดียวทำไมต้องใส่ใจขนาดนั้นด้วย เออ มันนอกใจเราก็หาคนใหม่ดิ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้มิกกี้นะ <laughs> ขอร้อง ไม่เป็นไรหรอกกูจะซวยตายไปด้วยประเด็น แต่มันทำใจไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอแบบคู่รักแบบอะไรประมาณนี้แบบเจอคู่ชีวิต อาจจะเป็นงั้นจริงด้วยนะ ตอนแรก boyfriend เหมือนพยายามจะไปช่วยแล้วตอนนี้หน้ามันเหมือนแบบไม่อยากจะช่วยแล้วหน้ามันอยากจะหนีอ่ะอยากจะหนีเต็มทีแล้ว โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ย โอ้โหนนนี่มันโอ้ยโอ้เดี๋ยวโอเคมันเป็นรถพิเศษที่กดแล้วจะโดน jump scare นะฮะนึกว่าจะตายซะอีกไม่ใช่ นึกว่า one shot one kill ไม่ใช่ฮะ มี jump scare บางหน้าเฉย แล้วน้อยไม่เนียนๆด้วยโอ้โห นี่มันผลจากมึงเสพยาหรือผลจากมึงอะไรวะเนี่ยเพื่อนใจเย็นนะโอ้โห combo จอลายกับ combo ไอหานี่แม่งโคตรแบบเดือดจัด combo จอพริบกับไอ้โน้ตพิเศษนี่แม่งแบบไปได้กันได้ดีมากแล้วกูจะตายแล้วด้วยตอนนี้ อ้า อ้า อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว มันลายหนักมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้โหมันซีกระดาษมันสั่นบอย <laughs> หน้า boyfriend ดิ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ จะวิ่งหนีไปไกลๆหรือว่ามันคือ boyfriend หรือเปล่าก็ไม่รู้ซ้ำแล้วเอาใช่แหละใช่แหละเพราะว่ามันมีชื่อว่า boyfriend อยู่ แต่มันไม่ girlfriend ได้มาด้วยเหรอ เป็นตัวละครที่ไม่สำคัญนะไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยว girlfriend ไม่สำคัญแล้ววะเนี่ย พูดไปเรื่อยเลยกู เพลงที่สองจบไปแล้วฮะมาเลยเพลงหนึ่งนะ ใจเย็นนะ ค่อยๆคุยกันดีๆวางถุงโอ้ย ผมก็เลยจะบอกว่าวางถุงกาวก่อนแต่อันนี้มันไม่ถือถุงกาวมันถือเข็ม นี่ทำอะไรมันจะเอามาเสียบกูใช่ไหมมันจะชวนกูเข้าวงการเสพยาใจเย็นนะ ไม่เอา ไม่มีเนื้อเรื่องด้วยเนาะอยากอ่านเนื้อเรื่องแบบช่วงต่อไปอ่ะว่าเป็นยังไง อ่านเนื้อเรื่องว่าทำไม boyfriend มันถึงไปเจออย่างนี้แล้วมันจะทำยังไงมันช่วยยังไงแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ไม่มีเนาะอ๋อมีโอ้โหไอ้รถเข็มฉีดยาเนี่ยกูดูครั้งเดียวตายได้เลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากเสพยา เชี่ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหมันเดือดจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห พลาด79ครั้งแล้วเหรอเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าเมื่อกี้ผมกดรถอ้าโอ้โห เมื่อกี้ผมเผลอกดรถเข็มฉีดยาไปผมเป็นไรไหมเนี่ย ไม่น่าเป็นไรเนาะ อุ้ยเคยโดนไปเข็มหนึ่งฮะแต่ยังโอ้โหมันปา เมื่อกี้มันปาเข็มฉีดยาใส่เราแล้วเราหลบ กูเพิ่งเห็นแอนิเมชัน จบเพลงที่3ไปแล้วฮะ โอ้ยอย่ามิกกี้ใจเย็นฟัง โอ้ girlfriend มาแล้วเหรอ เห็น warp มาเลย เฮ้ย อย่าบอกจะมีเนื้อเรื่องต่อเจอกันในวัน Wednesday Wednesday นี่คือแปลว่ามันคือวันอะไรวะ วันพุธใช่ไหมมันเมื่อกี้ girlfriend จะ warp มาหรือเปล่าฮะเขาเกริ่นไว้ต่อใน EP 2 ใน part 2ด้วยนะเพราะว่าชื่อ mod มันเป็นชื่อ mod ว่า part 1ด้วย เออ วู้ ไปดูฟรีเพลงกันดีกว่าฮะว่ามันจะมีเพลงอะไรหรือเปล่า มีด้วยนะใช่ไหมมีด้วยฮะมีด้วย โอเคไปดูเพลงวันนั้นกันดีกว่า Bad Traded ซึ่งจริงๆผมยังไม่เจอฉากตายนะว่าฉากตายเป็นไงเอาเป็นว่าไปดูฉากตายก่อนดีกว่า อ่ะอยากดูฉากตายในเพลง3อ่ะ กดเข็มฉีดยารัวๆเลยไป หรือว่ากด R ฆ่าตัวตายได้เลยเฮ้ยอ๋อ ฉากตายใน week ที่3โอ้โห ฉากตายใน week 3เราโดนเข็มฉีดยาแล้วเราก็ชักกระตุกฮะ เพราะว่ามันฤทธิ์ของยาเหรอเราก็กลายเป็นเหมือนไอ้นั่นไปด้วยเหรอเชี่ยโอ้โห แม่งอย่างน่ากลัว boyfriend เข้าสู่ลัทธิเข็มฉีดยาไปแล้ว งั้นก็แสดงว่า week 1 week 2มันต่างกันอะดิ โอ้ย โอ้ย นายอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ผมหยุดออกจากเพลงไม่ได้ โอเค ฆ่าตัวตายแล้วกูออกได้ด้วยวะ <laughs> อุ้ย ไม่มีกิมมิกว่าห้าม stop ด้วย ชิบหาย โอ้โหเพิ่งเคยเจอเลยนะเนี่ย มาถัดจากใน week ที่1ฮะปึ๊บอ้าว ก็โดนเข็มฉีดยาเหมือนกันนี่หว่า โอ้ นึกว่าจะต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าใน week 1มันยังไม่ยกเข็มฉีดยามาไง มาใน week ที่4ฮะในมือนัดมาดูกันดีกว่า เชี่ยไอ้กิมมิกที่แบบห้ามออกนี่ไม่โคตรโอ้โห นายหยุดตอนนี้ไม่ได้อุ้ย อะไรวะเนี่ย นินจา นินจาดัก นักเสพนินจาไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โอ้เพลงเดือดด้วยนะ เพลงอย่างเดือด แต่ว่าไอใน week นี้มันไม่มีโน้ตเข็มฉีดยานะฮะ ผมก็ชอบเพลงใน week นี้เลย ก็พอรู้นะว่าทำไมเขาถึงไม่เอาไปใส่ใน week หลักฮะจริงเขาควรจะไม่ใช่ดิเขาคงจงใจมาทำมันเป็น week มาอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเอาไปใส่เป็น week หลักมันก็จะไม่เข้าธีมใช่ไหมล่ะอันนี้มันดูแบบเพลงมันดูแหวกไปเลยแล้วก็แบบรูปแบบการแต่งกายของมิกกี้มันก็ดูแหวกไปเลย ก็สนเพลงมาแล้วอยู่แหละ เฮ้ย 3 2 1 go จบไปแล้วครับผม เฮ้ย ผมชอบเพลงนี้ว่ะ ชอบที่สุดด้วยซ้ำนะ มันดูฟังเพลินๆแล้วก็ดูมันดีอ่ะ โอ้โห ใช้ได้เลยฮะ เป็นตัวของ part แรกในตัวของ mod ไอ้นี่นะ ถือว่าทำมาดีเลย ถือว่าทำมาดีเลย โอเคฮะ งั้นเราไปตัวหน้ากันดีกว่า ก็โอเคสำหรับในเกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Wednesday Infinity นะฮะ เป็น mod Friday Night Funkin' mod เกี่ยวกับ mod ของมิกกี้เมาส์อีก mod หนึ่งที่ผมว่ามันดูดีเลยนะ เนื้อเรื่องอาจจะแหวกนิดนึงนะที่ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นแนวพวกหลอนคำสาปอะไรซะมากกว่า อันนี้มันก็มีเกี่ยวอยู่เลยแต่ว่ามันจะไม่ทั้งหมดไง มันจะเป็นจุดสำคัญก็คือมันจะเป็นเรื่องที่มิกกี้แม่งเสพยาซะมากกว่าฮะ ก็คือมิกกี้เนี่ยโดนแฟนนอกใจจากเจ้าหนุ่ม หนูตัวสูงยาวเข่าดีนะ แล้วก็ไปเสพยาฮะ แล้วก็แบบ เอ้ย มันทำมาแบบใช้ได้เลยนะ ไอเนี่ยไอฉากเนี่ยก็โอ้โหลายเส้นแม่งก็ดูดีด้วยตั้งตัวดีไซน์ของ Boyfriend แล้วก็ดีไซน์ของมิกกี้ฮะ ถึงแบบพวกเพลงไม่ใช่พวกเพลงไอพวกการดำเนินแบบแต่ละ week แต่ละ week แต่ละเพลงแต่ละเพลงอาจจะดูแบบซ้ำซากไปนิดนึงนะมันจะดูแบบมันก็ดูแบบ mod นู้นก็ทำแบบนี้ mod นี้ก็ทำแบบนี้อะไรมานี้ แต่ว่ามันก็เป็นสูตรสำเร็จของเขาที่ทำออกมาแล้วมันก็ดูดีนะก็โอเคสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ